สำหรับใครที่เก็บคริปโตเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งชอบใช้พวก on-chain app ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มหรือการเทรดเนี่ย ต้องลองเลย เอช เอ็ม เอ็กซ์ PerpDex ที่ทำให้เราสามารถเทรดได้หลากหลายกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Delta Neutral Hedging หรือแม้กระทั่งการเทรดฟิวเจอร์ โดยที่เงินของเราจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าของเราเอง แถมให้ประสบการณ์การเทรดที่ใกล้เคียงกับ Centralized Exchange มากที่สุดอีกด้วย แล้วก็ทางตอนนี้ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ก็มีแคมเปญ Trade and Earn เพื่อรับรางวัลเป็นเหรียญพิษแล้วก็ เอช เอ็ม เอ็กซ์ มูลค่ามากกว่า ห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์
โอเค สวัสดีครับ เจมส์ครับที่อยู่
สวัสดีครับวูซี่
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกหน่อยเนาะ
ครับ
เพราะว่าเรามาอัดพอดแคสต์ที่ออฟฟิศกันนะครับผม
ครับ
อ่า
ก็
เดี๋ยว
ครับ
เริ่มเลย เริ่มเลยแล้วกัน ก็
โอเค
Roundup Podcast ครับ อี พี ที่ยี่สิบ
ยี่สิบโล
อี พี ที่ยี่สิบ แล้วนะครับ วันนี้เราก็เรียกว่าไป explore ecosystem ที่นอกเหนือจาก Ethereum แล้วกัน
ครับ
คือนั่นก็คือ ไอ เอ็น เจ นะครับผมเป็นเหรียญที่
ครับ
<coughs> อ่า เป็น hidden gem
อืม
ที่เราพลาด
ครับ
อ่า ที่เราพลาดแล้วก็แบบขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ all time high ก่อนเพื่อนเลย all time high ก่อน Bitcoin อีกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมา explore ecosystem กันนะครับว่ามีอะไรที่มันน่า น่าเข้าไปเล่นบ้าง อ่าเพราะผมได้ยินข่าวว่า
อืม
ecosystem เขากำลังจะโตครับกำลัง
อ่า
build ecosystem อ่า ที วี แอล อาจจะยังไม่ได้สูงมาก หมายถึงว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตเนาะ เพราะ market cap เขาก็เป็นเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่ได้
อ่า
traction ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้พี่อยู่เป็นพระเอกเลยเอ่
อาโอเคครับได้ครับก็งั้นผมเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าแบบเอ่อตัว
อ
ไอ เอ็น เจ เนี่ยมันคืออะไรเนาะคืออย่างตัว ไอ เอ็น เจ เนี่ยครับมันก็คือเป็นบล็อกเชน layer หนึ่งเหมือนกับเอ่อบล็อกเชนทั่วๆไปแล้วกันแต่ว่าเขาก็ใช้ตัว Cosmos E เอ่อ Cosmos เอส ดี เค ในการสร้าง chain ขึ้นมา
อือฮึ
ใช่ไหมครับมันก็ทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเหมือนเวลาบล็อกเชนอะที่มันถูกใช้ด้วย Cosmos Ecosystem เอ่อ Cosmos เอส ดี เค เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือแบบหนึ่งเลยบล็อกคือเขาจะสามารถ customize บล็อกเชนของเขาได้
อือฮึ
ทั้ง whole เลย
อ่า
ใช่ไหมมันจะต่างกับพวก layer สอง ปกติที่แบบเขาจะไม่สามารถ customize ตัวบล็อกเชนได้ทั้งหมด
อืม
ในอ่าอย่างเช่นแบบมันไม่สามารถ customize ได้ในระดับ consensus แล้วกัน
ครับอ่า
อ่าใช่มันมีข้อจำกัดอยู่แต่ว่าแบบพอมันเป็นบล็อกเชน layer หนึ่งเนี่ยมันมันมันเหมือนเราโอนทั้งบล็อกเชนเลย เราสามารถปรับแต่ง customize อะไรได้ตาม
อืมอืม
ตามตามที่เราต้องการ แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีก็คือ block finality เนี่ยมันจะเร็ว
ครับ
เวลา let let's say ว่าถ้าให้พูดให้เห็นภาพง่ายๆคือเวลาเราโอนเข้า exchange อะเวลาเราโอนเข้า exchange ตัว B ตัว O อะไรเงี้ยเออเราก็จะแบบเข้าทันทีเลยใช่ไหมเพราะว่ามัน confirm ภายในบล็อกเดียว
โอเค อ่า ครับ
ใช่ และอีกหนึ่งข้อดีก็คือแบบ มันจะสามารถปิดผ่านปิดไปหาพวก chain อื่นๆ ที่ใช้ Cosmos เอส
อ่า
ดี เค ได้เหมือนกันผ่าน ไอ บี ซี
ครับผม
เนาะที่เป็นแบบเหมือนจุดเด่นของเขาอ่าใช่ครับผม ก็
อ่า
หลักๆข้อดีประมาณนี้แล้วก็ไปที่จุดเด่นดีกว่า จุดเด่นครับผมเจม
โอเค ไอก็คือมันใช้ Cosmos เอส ดี เค ในการ develop
ใช่
Chain แอล วัน ของมันเองแล้ว customize อะไรของตัวเองทุกอย่างมีระบบ
ใช่ อืมใช่
consensus เป็นของตัวเอง
ใช่
นะครับ แล้วก็อ่าเรียกได้ว่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน ที พี เอส เลยเหรอที่เคลมไว้หรือว่า
อืม ก็อาจจะ
ที่
นะครับ
ในในอุดมคติแล้วกันนะในอุดมคติเนาะสองสองสองหมื่นห้าพัน
อ่าในอุดมคติอ่าครับ ใช่
transaction ต่อต่อวินาทีนะครับก็เป็น
ครับ
chain ที่เป็น chain layer หนึ่งนั่นแหละแค่ใช้
อืม
Cosmos เอส ดี เค แล้วก็สามารถมันจะทำให้ interop กับ chain อื่นๆได้ใช่ไหมอย่างเช่น
อ่า
Sei อย่างเช่น
ใช่
Osmosis อย่างเช่น
เออ
ตัวอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่ง Terra Luna แต่ก่อนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า Celestia อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่
Celestia อ่า
สามารถบิดไปได้นะ ครับ
โอเคอันนั้นข้อดี
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูจุดเด่นแบบที่ที่มันแตกต่างจากคนอื่นหน่อยไหม
อ่าจะได้ครับผม
อืม
คืออย่างจุดเด่นของ Injective นะครับ คือมันเขาเป็นบล็อกเชนที่โฟกัสด้าน DeFi
ครับผม
อ่า หมายถึงแบบคือเขาก็สร้าง chain มาแล้วเขาก็จะมีการสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า module module คือเหมือนเป็น infrastructure บางอย่างที่แบบทำให้แบบพวก developer อะเวลาจะมาสร้าง DApp หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะสามารถสร้างได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
เหมือนมันอ่าเขาเรียกว่าอะไร มีโมดูลปุ๊บเงี้ย แล้วเขาอาจจะไม่ต้อง coding หรือว่าสร้างแอปตั้งแต่แบบ
อ่า ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ศูนย์อะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มใช่
from the ground up from scratch
ใช่ ใช่ คือแบบอย่างเงี้ยเขาก็มีโมดูลสำหรับเอ่อ DeFi เนาะมี order book เนี่ยใครอยากมาสร้างแบบ
ครับ
on chain order book ที่เป็น DEX อย่างเงี้ยเราก็สามารถมาสร้างได้ สร้าง spot เอ่อขออภัยครับ perp dex perp dex order book หรืออะไรเงี้ยเออให้มันแบบใช่ไหมแล้วก็
เออ Alex อื ม
option อะไรเงี้ยเราก็สามารถสร้างได้ คือมันอาจจะด้วยความที่แบบ อันเนี้ยตัวบล็อกเชนของ Injective อะคือเขา block time ค่อนข้างสั้นด้วย มันก็จะเหมาะกับพวก
อือฮึ
Spot Dex หรือ Perp Dex ที่มันทำ Order Book เพราะมันอยู่แค่ศูนย์จุดแปด
<clears throat> ครับ
วิเองอะแบบเออใช่มันก็
ครับ อะไรที่ต้องการ throughput สูงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
อะไรที่แบบ ไฮ
ต้อง
เอช เอฟ ที อ่ะเออมันมันก็เหมาะเออใช่
อ่า อ่าอ่า โอเค
ครับ
ทีทีนี้ไอ้ตัวตัวโมดูลเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือน recipe เลยบอกแบบ
อ่า
อ่า recipe เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบสูตรสำเร็จ
อืมใช่ใช่
มาให้ใช่ไหมแต่ว่าอยากสร้าง perp dex สร้างแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไม่ dev เลยนะคือมันก็ต้องแหละแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีพื้นฐานประมาณว่าแบบ
ใช่ ใช่
มีของมาให้แล้วอ่ะมามาใช้ของเราอะไรก็จะสร้างง่ายขึ้นเลยประมาณนี้เนาะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่เรียกว่าอย่างนั้นก็ เรียกว่าเวลามัน dev มันอาจจะไม่ต้องแบบเหนื่อยแบบโอ้โหต้องมาคิดนู่นคิดนี่คือมันเขามีโมดูลสำเร็จให้
อืมครับผม อ่า
เนาะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเขามีโมดูล Real World Asset ด้วย
อืม
คือ ก็เป็นโมดูลเหมือนกันแหละใครอยากมา deploy แอปที่เป็นทำเกี่ยวกับ Real World Asset อยาก tokenize bond
อ่าฮะ
index อี ทีเอฟ หรือว่าแบบอารมณ์ผมผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอาจจะเป็นพวกแบบ private credit ด้วยก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืมอืม
มันก็จะสร้างได้ง่ายกว่าแบบที่แบบเราต้องมา build อย่าง Ondo เงี้ยกว่าเขาจะ launch project จริงๆมันก็อาจใช้เวลานานเนาะใช่ไหม
ครับ
แต่ก็อย่างเงี้ยคือมันอาจจะสร้างได้ง่ายกว่าเพราะเขามีโมดูลสำเร็จมาให้แล้วนะ
อ่า
อ่าใช่
เขาเหมือนเหมือนเขา support แบบ ecosystem ไปแล้วอ่ะประมาณว่ามันเหลือแค่คนไปสร้างใช่ไหมแบบ
อืม ใช่
เหมือนเขาสร้างเรียกว่า infrastructure สำหรับ builder ไว้ให้แหละ
อืม
แล้ว builder ถ้าอยากไป build โอเคเขามีแบบอย่างน้อยมีสิ่งที่ support แล้ว
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะกำลังกำลัง build กันอยู่กำลัง
ดิว ใช่ใช่
พัฒนา ecosystem กันอยู่นั่นแหละเนาะ
ใช่
อืม
โอเคครับแล้ว
ครับผม
แล้วก็เขาเนี่ยมีมีข่าวเหมือนกันที่เขาแบบไป integrate กับตัว Ondo เนอะที่เป็นแบบ
ครับครับเห็นอยู่
น่าจะเป็น Real World Asset Node หนึ่งละนะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็น่าจับตาดูแล้วกันที่แบบเออมีการจับมือกันด้วยเนาะ อืม
โอเคอ่ะจุดเด่นต่อไปพี่อ่า อันนี้ก็น่าสนใจ
ได้ อ่า
เรียกว่า Multi วี เอ็ม Multi Virtual Machine Environment
อ่า อ่าใช่
เออ
คือถ้าเราคุ้นเคยกับพวก เอ่อเอาง่ายๆเราอาจจะเป็นพวกฝั่ง อี ที เอท ซะเยอะนะเราก็จะคุ้นเคยกับ
ครับ
อี วี เอ็ม อะไรพวกนี้
อ่า
แบบว่าแบบเออบล็อกเชนต่างๆนะแบบอย่าง layer สอง layer สองที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยคือมันเป็น อี วี เอ็ม
ครับ
แอปที่ไป deploy บนนั้นน่ะเขาก็ต้องใช้ภาษา Solidity ในการสร้างถูกปะ
อืม
มันก็จะแบบมีเขาเรียกว่าความ flexible มันอาจจะต่ำกว่าพวกแบบ
อือฮึ
เชนอื่นๆเนาะ
ครับ
อย่างเงี้ยคือเขามีการรองรับ multi วี เอ็ม คือแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอออาจจะใช้ตัวมีมีหลาย virtual machine แล้วกันที่เหมาะ ในการสร้าง
พี่อยู่ผมว่าเราดูแชร์หน้าจอ
อ๋อลืมโอเค ผมก็ว่าอยู่ อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
อ่า
พูดซะเพลินเลย
ไม่คือคือแชร์หน้าจอก็เดี๋ยวจะให้ได้แบบว่า
มาเห็นภาพมากขึ้นอ่า
เออให้ได้เห็นภาพแบบอ่ะคือก่อนหน้านี้โอเค
ใช่
ecosystem หรืออะไรมันก็ยังไม่ต้องเห็นภาพก็ได้แต่อันนี้ก็
อืม
เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย multi วี
อ่า
เอ็ม
อ่า multi วี เอ็ม
มี S in เอส วี เอ็ม ใช่ไหมมี in อี
อ่าใช่
วี เอ็ม อ่ะ
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอ่ะคือตัว Injective ดั้งเดิมอ่ะเขาจะใช้ Cosmos WebAssembly มั้ง ส่วนแบบโอเค อันที่เขาสร้างมาเพื่อรองรับ อี วี เอ็ม กับ เอส วี เอ็ม อ่ะคือจะเป็นอีก chain หนึ่ง อย่างเช่นแบบ
อือฮึ
เอส วี เอ็ม เนี่ยที่เขาเชื่อมมันนี้ออกไปอ่ะ
ครับ
คือมันอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็น sidechain
อืม
ที่แบบคนที่แบบอาจจะเป็น dev จาก Solana อย่างเงี้ยเขาก็สามารถมา deploy DApp บนนี้ได้
อื
แล้วก็ยังสามารถ
ม
connect กับตัว Injective ได้ด้วย
ครับ
ใช่ ส่วนเอ่อ in อี วี เอ็ม เนี่ยคือมันจะเป็นกึ่งกึ่ง roll up ละ
ครับ
คือแบบเอ่อเขาก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือมันจะมีการ co กับ Celestia ด้วยเนี่ย
ครับอืม
แล้วมันก็แบบทำให้แบบเออเขาเรียกอะไรอ่า
อาจจะใช้แบบเทียบ ดี เอ
ใช่ เหมือนมีความเป็น modular มากขึ้น
ครับ
อ่าใช่ แล้วก็ connect กับ Injective หลักได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ใช่ไหมมันก็
เหมือน Injective แหละก็คือทำทำหน้าที่เป็น consensus แล้วก็ settlement ใช่ไหมล่ะ
อืมอ่าอารมณ์ประมาณนั้น
อ่า
ใช่ แล้วก็เนี่ยเห็นมามี InVM เนี่ยคือเขาถ้าใครอยากมา deploy roll up หรืออะไรเงี้ยเขาก็มีการจับมือ AltLayer ด้วย
ครับผม
ใช่ ก็เรียกว่ามันเป็น modular นะ มันก็แบบ design space หรือว่าอะไรเงี้ย
ครับ
การพัฒนามันก็จะแบบกว้าง
ได้หลากหลาย
ใช่ มีความหลากหลายสูง
อ่า ครับผม
อ่า ใช่ แล้วก็ครับเก็บ
นี่ต่อไปเลย
อืม
คือไอไอตัวพวก อี วี เอ็ม พวกอะไรเงี้ยแบบเอส
อืม
วี เอ็ม หรืออะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเราคุยในตัวของ Eclipse แหละใช่ปะก็แบบมันไอเดียก็จะเป็นประมาณนั้นเลย
อืม Eclipse อืม
นะครับสามารถไปไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับเรื่องของ
อ่า
Eclipse อ่าต่อไปเนี่ยจุดเด่นต่อไปนี่คืออันนี้น่าจะเป็นแบบจุดเด่นที่เหมือน L
อืม
แอล วัน ตัวอื่นมันก็มีเหมือนกัน
ใช่
อย่างคือค่าฟรีมันถูกอ่ะ
อืม
ถูกกว่า Ethereum อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่าแบบถูกแค่ไหนถ้าดูตามชาร์ตนี่คือแบบถูกถูกชิบหายครับถูกถูกมาก
ก็ ก็เกือบเกือบเกือบ Solana นะแต่แบบ
เออ
ถ้าเขาอัพกงอัปเกรด compress แก๊สเข้าไปเงี้ยมันอาจจะถูกกว่า ซึ่งอันนี้อาจจะต้องรอดู เพราะว่าค่าแก๊สอย่างเงี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับการใช้งานของ block space ด้วย ถ้าการใช้งานบล็อกเชนนั้นๆมันเยอะ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ค่าแก๊สมันแพงขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะเอ่อเรียกว่าต้องรอดูแล้วกัน ถ้ามันมี demand มากขึ้นเนี่ย เราต้องดูว่าค่าแก๊สอ่ะมันมันมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ
ใช่ อาจจะแบบแถวแถว Solana นี่ก็ได้พอๆกัน
อืมอืมอืมพอๆกัน
เออหรือไม่ก็จริงๆ แค่ประมาณ Polygon นี่ก็ถือว่าถูกแล้วนะเออใช่
ใช่ใช่ก็สามสามสตางค์อ่ะ
ใช่ มันไม่ได้
อืม
เออ ใช่ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ใช่ แล้วก็จุดเด่น อันนี้ผมน่าจะพูดไปตะกี้แล้วเนาะ ตอนที่แบบเกริ่นๆ
อ่า
ก็คือมัน interop ได้
ครับ
interop ภายใน ecosystem โดยการใช้ ไอ บี ซี นะครับ แล้วก็มีการ connect กับพวก bridge ต่างๆ เช่น Wormhole Axelar
อืม ครับ
หรืออะไรพวกนี้ทำให้แบบการที่เขา communicate นอก ไอ บี ซี มันสามารถทำได้ปลอดภัยและง่ายมากขึ้นแล้วกันอ่าใช่
อ่า ครับผม
แล้วก็สามารถ access liquidity จาก อี วี เอ็ม ได้ด้วย
อ่า
อ่า ใช่ แล้วก็
โอเค
ต่อไป Ecosystem แล้วกันเนาะ
อันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่า เขาอะกำลัง
อืม
build ecosystem เนาะที
อืม
วี แอล ก็อาจจะกำลัง catch up แล้วกัน
อืม
กับ market cap ใช่ไหมแล้วก็คิดว่าถ้า money flow
อืม
ใช่ไหมถ้าเงินมัน flow อะตัว ecosystem มันก็น่าจะโตไปได้
อ่า
หรือแบบ ตอนนี้คือมันจะบอกว่าตอนนี้มันคือ early อยู่
อืม
อ่า early อยู่นะครับเดี๋ยวมาดู
ครับ
explore ว่าพี่พี่อยู่น่าจะมีประมาณสี่ห้าแอปแล้วกัน
อ่าครับ
มาให้ดูกันนะฮะ อืม
ก็อันนี้จริงๆหลักๆถ้าเป็น deep dive เนาะเราจะมีบทความอยู่แล้วแต่ว่าแบบอันนี้เหมือนเพื่อนๆมาฟังพอดแคสต์ผมว่าจะแบบเอออธิบาย
ใช่ คือไอ้ Injective อะเราจะมี Research Talk
อ่าใช่
แต่ว่าจะไม่ใช่ผมกับพี่อยู่นะ
อ่าใช่
จะเป็นคณะบัดดี้
อ่าน่าจะเป็นเชฟออดี้กับคนอื่นๆอ่าใช่ใช่ก็
เออคนอื่น
เรียกว่ามีหลายแอปเนาะแต่ว่าอย่างที
นะฮะ
วี แอล มันอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วมันจะมีบางเหรียญอะที่แบบเขายังไม่แจก drop แล้วกัน
อืมอืม
คือจริงๆสิ่งที่น่าสนใจในการ explore ecosystem ใหม่ๆอะคือ มันคนมันฟาร์มน้อยแล้วกัน
อืมคนฟาร์มน้อย
พอคนฟาร์มน้อยอะตัวหารมันก็น้อยลงไปด้วย
อ่า
ใช่ แล้ว เหมือนตอนอันนี้ผมพูดเหมือนตอนจีโต้แล้วกันอย่างจีโต้เงี้ยคือคนฟาร์มน้อยคนแม่ง fade ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ fade เหมือนกัน
ผมก็เฟด
กลายเป็นว่าแบบเอาเบิ่มซะงั้นใช่ไหม ก็เลยแบบเออเฮ้ยถ้าแบบ ecosystem มันกำลัง build หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็น the next gem หรือเปล่าอันนี้เราก็อาจจะต้องพิจารณากันดู
ครับผม อืมอืม
โดยแบบอย่างเงี้ยอย่างตรงนี้เราก็สามารถดู list ได้นะว่าแบบอันไหนมันยังไม่ออกเหรียญเราก็แบบไปฟาร์มเป็นเหมือน early user ได้ อย่างเช่น Mito นี่มันจะเป็น vault คือคล้ายๆกับเหมือนเรา มันจะมีเป็น vault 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 แต่ละ
อือฮึ
vault ก็คือเป็น จะมี trading strategy ที่แตกต่างกัน
ครับ
เขาอาจจะมีให้เลือกว่าแบบเราชอบแบบไหน
อืม
ยิวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เอาเงินไปฝากได้
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็มีเนี่ยมีเต็มเลยมี เนี่ย wallet ninja เอากดผิด
นินจาอ๋อนินจาก็คือไอ
ใช่
เอ็น เจ เนี่ยแหละ
ใช่แบบนึงนะตึ๊ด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 
นินจา
เนี่ยมี Helix เนาะ DeFi เราก็ไปลองลองใช้ได้
เอ๊ะแบบแบบนี้กระเป๋านี่เราสามารถใช้กระเป๋าพวก ไอ บี ซี ได้หมดเลยใช่ไหมเคปได้หมดเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าหลักๆมันเป็นฝั่ง Cosmos มันก็จะใช้แนวๆนั้นเหมือนพวก Celestia เงี้ยมันก็ใช้
อ่า
Keplr พวกเอ่ออะไรนะ Osmosis อะไรเงี้ยมันก็ connect ได้เหมือนกัน
ครับ นี่ผมพยายามหา ไอ เอ็น เจ อยู่อยู่ตรงไหนวะของ Ecosystem ใน
แชร์จอไหม
มามามา
มันมีเป็นจักรวาลเลยนะของ Cosmos มันทำสวยอยู่
ใช่ใช่ใช่คือแบบ ตึงมากตึงมาก
แต่สิ่งที่ไม่ตึงอย่างเดียวคือราคา Cosmos เนี่ยแหละ
อ๋อ
ย่ำมาก
นี่เอ๊ะผมหา เอ็น เจ ไม่เจอ อยู่ไหนวะ
ถ้า search ถ้า
นี่นะ
search มันจะเจอปะ
อ่ะมา
อ่านี่ Injective
Injective one อ๋อไม่คือมันมันเจอแต่แบบผมแค่อยากเห็น inter มันแบบ how interconnected
อ๋อ
มันแบบ interconnected กับตัวอื่นยังไงไง
อ๋อโอเคอ๋อนี่มัน
ใช่
interop กับ Dymension ได้ด้วย เพราะ Dymension มันก็
อ่า
เป็น หนึ่งใน Cosmos Ecosystem นะ
นี่เดี๋ยวนี้เรามันสามารถดูดูได้นะว่า เงินมันไหลไปที่ไหนใช่ป่ะแล้วก็แบบในแต่ละบอกเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม
ผมชอบอันนี้นะจริงเราเคยเล่าไปแล้ว
อืม
เนี่ยมันมีแบบเฮ้ย มี hash มีอะไรก็สามารถเอาเนี่ยไปโชว์บอกดีไปดูใน block detail ได้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
อืมอ่า
ชอบดีมันดู fund flow ได้แบบ
อืมอืม
สนุกดีแล้วกันอ่าก็ก็น่าไปเล่นอยู่เหมือนกันอันนี้นะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวกลับมาไร้สาระอันนี้ไร้สาระคือ อ่าโอเค
โอเคครับแชร์ต่อเนาะ
ได้พี่อยู่แชร์ต่อเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการฟาร์มแล้วกันเนาะ
มันมีอะไรนะไอ้ Hydro ป่ะที่เป็น liquid staking ใช่ป่ะ
Hydro Hydro นี่เหมือนจะแจกไปแล้ว
อ๋อแจก airdrop ไปแล้ว
ใช่ Hydro นี่ Hydro
อืมโอเค
ใช่ แต่ผมไม่ได้ฟาร์มเหมือนกันก็ fade เหมือนกัน <laughs> พูดตรงๆแต่ก็เสียดายโอกาสอะคือแบบ
ครับ
ก็ เดี๋ยวคงต้องไปฟาร์มมากขึ้นแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะต้องไปหาอะไรเล่นแล้วเผื่อ
ใช่
ต้องไปหา explore แล้วกันอ่าเป็นงาน
ใช่
explore คือแบบว่า เราสมมติถ้าเราเป็น airdrop farmer หรือเป็น explorer ใช่ป่ะเราก็ไม่ได้บิชอะไรไปเยอะใช่ป่ะ
อืม อืม
ก็แบบเพื่อเพื่อไป explore เพื่อไปแบบเอ้ยเรียนรู้ไง
อืม
ว่า ecosystem มันเป็นยังไง แบบมีอะไรใหม่ๆบ้างซึ่งแบบเท่าที่เห็นดูเออมันก็มีอะไรใหม่ๆน่าเล่นอยู่
อืม
อืม
เห็นด้วยเลยครับแต่จริงๆสิ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกอยากไป explore ด้วยก็คืออันนี้แหละบอกตรงๆเลยคือมันมี ecosystem fund
<laughs> โอเค ครับ
ใช่มันก็มันก็ back by วี ซี
เจ้าดัง
เจ้าดังแล้วกันมี Pantera มี Jump มี Kraken Venture มีอะไร DeFi Lab เนาะ
ครับ ครับ
มันก็เป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างมาก
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะ boost ecosystem ให้ได้
ผมจำได้
ใช่
ตอนนั้น Avalanche อ่า Avalanche มันมัน
อืม
launch Avalanche Rush
อืม
อัดฉีดเงิน ecosystem เท่าไหร่นี่แหละ
อืม
สองร้อย เอ็ม หรือสามร้อย เอ็ม เนี่ยผมจำไม่ได้
อืม
ตอนนั้นคือเป็น A B A C season เลยอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่า red coin good red coin good เลยอะ
อืม
คือแบบ A B A C ecosystem คือแบบขึ้นกันหมดเลย
อืม
แต่ว่าช่วงที่ build แบบช่วงที่เขาประกาศก็ยังไม่ได้ขึ้นนะแต่แบบตอน build เสร็จตอนอะไรเสร็จมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะมันมีเงินอัดฉีดเข้าไปนั่นแหละมันก็เลยพุ่งเออ
อืม
ก็แบบเรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญนะช่วงหนึ่งแบบ red coin good แต่ตอนนี้คือนินจาละ
อืม อื
ผมเห็นคนแบบเริ่มเป็นนินจาหลายคนละ
ม
เอ็น เจ แล้ว
ใช่ ก็
แล้วก็ tokenomics คือผมชอบมาก
อ่า อืม
ในในของของ ไอ เจ เพราะเลยหนึ่งพี่ลองเปิดไอ้ CoinGecko ดูนะ
CoinGecko
อ่า คือมันจะ float หมดแล้ว
อืม
ไม่มีเหรียญที่จะมินออกมาแล้ว
อุ้ยกดผิด
แล้วก็มันมี burn mechanism เนาะที่เรียกได้ว่าเนี่ยดูดิ
อืม
market cap กับ fully dilute มันใกล้กันแหละ
อืม
อ่าใกล้กันแหละใกล้กันแหละ ถ้าดูกราฟก็คือมันเป็นชาร์ตที่ bullish มากที่สุดแหละในคริปโตที่ว่าขึ้นมาจากหลุมอ่ะ
อืม
แล้วก็ไป all time high ก่อนเพื่อนก่อนบิตคอยน์ด้วยซ้ำใช่ป่ะ
อืม
เนี่ย circulating supply เก้าสิบล้าน total supply มันร้อยล้านไง
อืม
ก็อีกไม่เยอะเลยใช่ไหมแบบมันไม่ไม่น่าจะมีเหรียญแบบว่ามิ้นออกมาแล้ว dump แบบแบบ hidden อ่ะ
อืม
hidden dump อะไรเงี้ยไม่น่ามีละ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็มันมี mechanism burn นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเราไปให้พี่อยู่เล่าให้ฟัง
ก็คือเขามี mechanism ในการเอ่อจะเรียกว่าเขาเคลมแล้วกันนะว่าเป็น to ultrasound money
โอ้โห นี่
ไม่รู้ผมจะโดนตีหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็อันนี้เล่าตามข้อมูลที่เขาให้มาแล้วกัน
ใช่ใช่
ที่แบบมันอยู่บน doc ของเขาเนาะ
อืมอืม
ก็คือเอางี้คือเวลาเราเป็น DApp อะเราไป deploy บน ไอ เอ็น เจ เนี่ยเหมือนระบบ ไอ เอ็น เจ เขาก็จะมีการเราเราจะต้องแบ่งค่า fee ที่เราเก็บได้จาก DApp อะไปให้ตัว ไอ เอ็น เจ
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม
เออแล้วก็เออเขาจะไปรวมบน pool กลางสมมุติ pool เนี่ยเงินมีเงิน ยู เอส ดี ซี อยู่ หนึ่งหมื่น เหมือนเราเขาเขาเรียกเก็บค่า fee จาก DApp ต่างๆได้หมื่นหนึ่งใช่ไหมทีเนี้ยในทุกๆ
อ่าฮะ
week อ่ะจะมีการประมูล
อืม
โดยใช้ เอ เอ็น เจ ในการที่เราจะประมูลเงินเนี่ยใช่แล้วเขาก็จะประมูลเงินเขาเขาจะประมูลเงินเนี่ยโดยการใช้
อ๋อ
เอ เอ็น เจ อาจจะแบบเอ่อ let's say ถ้ากองกองนี้มันหมื่นหนึ่งเราอาจจะประมูล เก้าพัน อย่างเงี้ยใช่แล้ว ไอ เอ็น เจ ที่ถูกประมูลอาจจะถูกเอาไป burn
อ๋อแล้วแต่ว่าเงินอันนั้นเป็นเป็นเป็นในฟอร์มของ
ค่า fee
ยู เอส ดี ที ใช่ไหมหรือ
เอ่อจริงๆเหมือนจะแล้วแต่นะ
ในฟอร์มของอะไรอะ
จริงๆมันเหมือนน้องปอมเคยให้ดู
เหมือนเป็นฟอร์มของ stable coin ใช่ไหม
เหมือนมันจะมี stable coin นะถ้าจำไม่ผิด Block Explorer
อืมอันนี้น่าสนใจมาก
ใช่เป็น mechanism ในการ burn แล้วกัน
ถ้ามี user ใช้แก๊สของ
อืม
DApp หรือฟรีใช่ป่ะ
เอ burn อยู่ไหนวะ
ลองไปดูที่ไหนอ่าน่าจะด้านบนหรือเปล่าพี่ไอ้ ecosystem
อ๋อนี่หรือเปล่าวะเหมือนจะไม่ใช่ฮะ
Trading Analytics
หาไม่เจอฮะตอน
มันชื่อว่า Mechanic อะไรวะผมจำไม่ได้เหมือนกันอืม
โอเคครับ ไม่เป็นไร เราหาไม่เจอเนาะ
อ่าโอเค ไม่เป็นไร คือ เดี๋ยวเราเราดูใน Research Talk เพราะว่าเดี๋ยวเรามีแน่นอนอาทิตย์นี้
อ่า ใช่
อ่า
เรียกว่ามันมี mechanism ในการ burn เหรียญแล้วกัน
ครับ
มันทำให้แบบเหรียญมัน ไม่เฟ้อ อารมณ์เหมือน MakerDAO เงี้ย MakerDAO ก็มีการ
อืมอืม
buy back เหรียญ เอ็ม เค อาร์ เงี้ย มันก็ช่วยพยุงราคาได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ลงนะ <laughs> หรือว่าแบบแต่ว่าคือมันช่วยให้แบบเหรียญเนี่ยมันไม่ถูก
ครับ
dilute มากจนเกินไป
ครับ
มันก็ช่วยเรื่องเสถียรภาพของราคาเหรียญได้ประมาณหนึ่ง
อ่าอัน อันนี้แหละที่แบบน่าจะเป็น fuel น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาเหรียญมันปั๊ม
อ่า
เพราะว่าอะไรอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจแล้วก็ไปอ่านมาใช่ไหมแต่
อืม อืม
โอเค พวก trading fee อะไรต่างๆคือว่าถ้ามันมีใน pool อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เก็บมาหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ
อืม
let's say ว่าอาจจะเป็น stable coin อาจจะเป็นหลายๆเหรียญ
อืม
เสร็จแล้วแล้วเขาจะเอาเงินมา pool กัน ทีเนี้ยใครอยากได้เงินใน pool
อืม
ให้เอา เอ็น เจ มา commit เพื่อที่จะ burn
ใช่
เออเอาเข้าใจแบบง่ายๆมันก็เลยทำให้เนี่ย
คือ ครับ
เขาเคลมว่าเป็น ultra sound นี่เพราะว่ามันมีการ burn ที่แบบอ่าเป็นเป็น flywheel การ burn เรื่องเป็นการแบบ money
อืม อืม อืม
game นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ คือถ้าเรามองในมุมของ Ecosystem ที่ Ecosystem มันโตมันมีโอกาสอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับเพื่อนๆเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
ก็ประมาณนี้ แล้วก็มันก็โหวตก็ว่าเน้นได้ปกติเหมือนเหรียญทั่วไป
ครับครับ
เนาะแล้วก็เรียกว่านั่นแหละประมาณนี้
อ่า ที่ ไอ ดี เจ เนี่ยเป็นเหรียญที่แบบโหมานานแล้วนะ
อืม
แบบมัน launch แบบ Binance ตั้งแต่นู้นนานนานมากสองสามปีสี่ปีแล้ว ใช่ใช่แล้วก็เป็นเหรียญที่เรียกว่าเขาประสบความสำเร็จในตอนนั้น แล้วตอนนี้มันก็กลับมาอีก
อืม อืม
เออ นี่คือโหดมาก ตัวเหรียญที่มันกลับมาแล้วเกิดแบบนี้แหละ คือโหด
อืม
ใช่ป่ะ แล้วก็ผมเห็นมาร์คคิวแบน
อืมนี่
อ่าเนาะ
เป็นนักลงทุนคนหนึ่งที่อยู่ในรายการ
เออ
Shark Tank แล้วกันของน่าจะของอเมริกานะ
ใช่ใช่ อืม
ใช่เป็น billionaire
จริงๆ จริงๆ แต่ละตัวก็คืออ่าโหดๆทั้งนั้นแหละ Pentara อย่างเงี้ย ซี เอ็ม เอส นะ ซี เอ็ม เอส ตอนนี้คือก็ลงกับ Monad ลงไปหมดเลย
อืม
เดี๋ยวคง mention ได้แหละนะ เป็นรายการ
ใช่
อ่าพอดแคสต์ธรรมดานะครับ ก็นั่นแหละเนี่ย Jump Crypto ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวตึงตึงอยู่มากๆ แล้วก็เป็นตัวที่เรียกว่าโตขึ้นมาแหละ แล้วก็ Ecosystem ยังไม่โต
อืม
เราก็มองว่า Ecosystem มีโอกาสที่จะโตตาม
อืม
ของ Market Cap ของเหรียญนะครับ
ใช่
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะซึ่งมันจะมีแบบฟีเจอร์อะไรอื่นเยอะมากเลยนะแบบเป็นเนี่ยมี
ใช่ ใช่
Lens เอ ไอ มีแบบ Token Launcher มี
อืมใช่
โอ้โห
แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เราไป explore ได้อีกเยอะ
ใช่
อ่าที่เรา explore ได้อีกแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวได้ explore พร้อมกับเทปคนอื่นแน่นอนเนาะ
อ่าใช่
explore พร้อม Audi พร้อมอาจจะเป็นเหลินหรือ เอ็ม อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่ใช่ ประมาณนี้แล้วกันใช่ไหมพี่
ได้ประมาณนี้เนาะ
ก็นะครับเช่นเคยนะครับอ่า
โอเค
Roundup Podcast นะครับ อี พี ที่เก้าขอบคุณเอ้ย อี พี ที่ยี่สิบละอี
<laughs> วียี่สิบยี่สิบ
พี ที่ยี่สิบอี พี ที่ยี่สิบนะครับ ก็ต้องขอบคุณอ่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับชาว Degen Clan ที่ติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ แล้วก็ การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับ มีความเสี่ยงสูงนะครับ ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและทำความเข้าใจความเสี่ยงให้ ครอบคลุมนะครับ แล้วก็ กำไรในวันนี้ไม่ได้บอกถึง กำไรในวันหน้านะครับ แล้วก็ ทุกอย่างที่เราพูดไป ไม่ได้ให้ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ
ไม่ใช่
เป็นการที่แบบเออมา explore ร่วมกันนั่นแหละ นะครับ มาศึกษาแล้วกัน
เรียกว่า
ก็
แชร์ความรู้แล้วกันเออ
อ่าเป็นการแชร์แชร์
ใช่
แชร์ความรู้แชร์ finding แชร์สิ่งที่เราไปเจอมา
อืม อืมครับ
นะครับ ประมาณนั้น
ได้ครับ
โอเคนะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วแหละ เพราะว่าได้ถึงเวลาสมควรแล้ว เราอัพพอดแคสต์ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับก็ขอบคุณ
ยี่สิบครับ
เพื่อนๆทุกท่านนะครับในที่นี้ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ